อันนี้สาธิตที่เป็นแบบตัวอย่างให้ดูนะครับอยากได้ความรู้ก็เข้ามากันนะครับ นี่นะครับอาการที่ปวดหลัง อาการที่ปวดหลังนะครับ กดไล่ลงมา กดไล่ลงมาแบบนี้นะครับ จุดที่สองก็นิ้วก้อยเหมือนเดิมนะครับแบบเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็พยายามใช้เนี่ยโกยออกมาอย่างนี้นะฮะ ป้องกันที่เป็นรองช้ำ นี่นะครับการกดที่ถูกต้องไม่ต้องใช้ไม้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับสองนิ้วนี้ตานะครับอันนี้หูนะครับอันนี้ป้องศีรษะนะครับอันนี้คอนะฮะ นี่นะฮะ เวลากดการปวดหลัง มันทำไมมืดตรงนี้วะ
ฝั่งนั้นจะมืด เอามานั่งตรงนี้ไหม